พบกันเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยแมตช์มวยปล้ำในอดีต โดยสถานีมวยปล้ำจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง ย้อนกลับไปในสมาคม WCW กลุ่ม NWO ได้ทำการกลั่นแกล้งนักมวยปล้ำที่อ่อนแอกว่า Rey Mysterio และคอนแนนคือเหล่านักมวยปล้ำที่โดนกลั่นแกล้ง แต่ทว่าสองคนนี้ต่างก็ไม่ยอมให้กดขี่อย่างเดียว ทั้ง Rey Mysterio และคอนแนนต่างต่อสู้กลุ่มผู้มีอำนาจ โดยทั้งสองฝ่ายได้ทำการท้าทายกัน โดยมีแมตช์พิเศษเป็นเดิมพัน หากกลุ่ม NWO แพ้ พวกเขาจะยอมโกนหัวตัวเอง และจบเรื่องราวนี้แต่โดยดี แต่หากฝ่ายเรกับโคแนนแพ้ เรจะต้องโดนถอดหน้ากาก พบกับแมตช์ Tag Team Rey Mysterio และคอนแนนปะทะเควินเนชและสกอตฮอลในศึก SuperBrawl ครั้งที่ 9 เปิดตัวมาก่อนเลยกับ 2 สุดยอดนักมวยปล้ำจอมเก๋าสกอตฮอลและเควินเนชเดินเก๋ามาแต่ไกล พร้อมท่าทางมั่นใจ พวกพี่ชนะแน่นอน แต่ถ้าไม่ชนะคือพวกพี่ต้องถูกจับโกนหัวนะจ๊ะ สองจิกโกมาพร้อมกับเล็กซ์ลูเกอร์และมิสอลิซาเบธ และเปิดตัวตามออกมากับนักมวยปล้ำฝั่งคู่ต่อสู้ นักมวยปล้ำหัวล้านเกลี้ยงเกลาเขาก็คือคอนแนน ซึ่งคอนแนนก็เปิดตัวมาพร้อมกับสุดยอดนักมวยปล้ำร่างเล็กแต่ใจใหญ่ Rey Mysterio เอาละครับแมตช์นี้มีเดิมพันด้วย ระหว่างโกนผมกับถอดหน้ากาก มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วใครจะชนะ เริ่มแมตช์มาเรออกมาสู้กับสกอตฮอลแม่ดูขนาดตัวสิ สูสีกันเหลือเกิน ไม่ไหวเลยโดนล้ออีกแล้ว ไอ้ตัวเป๊ะจะมาซ่ายมาก สกอตฮอลตบหน้าตบกระบาลของเลยังกับพี่ม.6 มาแกล้งเด็กม.1 ยังไม่พอ พี่แกดันเอาไม้จิ้มฟันปาใส่ตาของเลอีก แม่ไอ้สกอตฮอลนี่มันร้ายจริงๆ เฮ้ยอย่ามัวแต่แกล้งกันสิสู้กันซะเทสิครับรีลาจังเลย และนี่ไงเลเอาคืนบ้าง เมื่อกี้โดนปาไม้จิ้มฟันใส่ คราวนี้เลโชว์เหนือ ไปถมน้ำลายใส่คืนกลับไป ทั้งสองได้ดูเชิงกันเล็กน้อย ก่อนจะเข้าปะทะกำลังกัน สกอตฮอโชว์โหดผลักเลกระเด็นติดเข้ามุม และอีกแล้ว เฮ้ยไอ้เปียกรู้สึกว่าใครเหนือกัน ช่างไม่เจียมตัวเลย ทั้งสองเข้าปะทะกำลังกันอีกครั้ง และก็ไม่ไหวเลโดนผลักกระเด็นล้มทั้งยืนอีกแล้ว เลเริ่มไม่สบอารมณ์แล้ว รีบลุกขึ้นมาจับใส่ arm drag สกอตฮอก้นจ้ำเบ้า อย่ามาดูถูกกันมากเด้อสกอตฮอเซ็งลุกขึ้นมา เจอเลทำท่ายั่วโมโหอีกโอ้โห ไอ้หนูเนี่ยมันโดน ขู่แบบนี้แต่เลไม่กลัว สกอตฮอวิ่งมาโดนเล drop toe hold ล้มหน้าทิ่มโดนเล่นอีกแล้วลุงเอ้ย สกอตฮอรีบลุกขึ้นมาอย่างไวด้วยความเขิน เลก็ฮึกเหิมเหลือเกินด้วยความมั่นใจที่เกินไป จนไม่ระวังตัว ก็เลยโดนสกอตฮอเตะท้องไปหนึ่งดอก ต่อด้วยจับแบก แต่เลดิ้นหลุดพร้อมกระโดดถีบ สกอตฮอล้มทั้งยืนอีกแล้วครับผม ไม่รอช้า เรจับสกอตฮอลลุกขึ้นมาเหวี่ยง แต่สกอตฮอลรีบ reverse ได้ เรจึงเล่นท่ายากตีลังกาข้ามเชือกต่อด้วยไหล่กระแทก และกระโดดทิ้งขาเต็มก้านคอของสกอตฮอลจะไปชุดใหญ่พิเศษใส่ไข่2ฟอง ด้านคอนแนนที่ยืนอยู่ที่มุมถึงกับชม สุดยอดเพื่อน สกอตฮอลฉุนขาดลุกขึ้นมา แต่ไม่ไหวโดนเรเตะท้อง ต่อยหน้า โดนไปหลายดอกถึงกับมึนอีกแล้วมึนแบบนี้งั้นเลขอจับไปหนึ่งชุดกระโดดมานั่งทับคอ เควินเนสยืนดูเพลินไปหน่อย เจอเลเข้าไปต่อยเป็นของแถมสมนาคุณ เควินเนสถึงกับมึนตาลาย เอ้ยนี่กูยืนเฉยๆยังโดน เรกลับมาสู้กับสกอตฮอลต่อ จะเด้งเชือกขวางลำตัวแต่สกอตฮอลจับอุ้มแล้วใส่ท่า four-way slam เรถึงกับหลังแอ่นเจ็บปวดรวดร้าว สกอตฮอลสะใจได้เอาคืนแล้วทำท่าทำทางลีลากวนส้นตีนโอ้ยว่าไงเพื่อนอยากกระทืบเด็กไหม ดีสิเพื่อน tag มาเลย โอเคจะไปไหนเสีย โอ้โหเควินเนสตัวใหญ่กว่าสกอตฮอลอีก เลแย่ในคราวนี้เควินเนสยังกับไททันพี่บิ๊กเซ็กซี่มาถึงก็โชว์โหด จับคอเลยกมาโยนเหวี่ยงตัวลอยอย่างสูง ตกลงมาฟาดพื้นหลังแอ่น กรรมการเลยเข้ามาเตือน อย่าบีบคอแบบนั้นสิครับ เดี๋ยวคอก็หลุดหรอก แต่ว่าเควินเนสก็ไม่สนใจ คอนแนนยังไม่ได้เข้ามาสู้เลยตอนนี้ ได้แต่เอาใจช่วยเพื่อน ทางด้านเควินเนสก็ไม่อยากโดนโกนผม จึงจับเลมาบีบคอยกตัวลอย แล้วก็จับฟาดพื้นทิ้ง bomb ลงมาอย่างแรง และแล้วพี่แกก็เดินไป tag ให้สกอตฮอลมาสู้อีกครั้งจับไปเพื่อนจบแมตช์นี้เดี๋ยวพาไปกงเหล้าขาว สกอตฮอลได้ยิงถึงกับหูผึ่งโอ้ยเยี่ยมเลยนั่นแหละของโปรด สกอตฮอลเข้ามาสานต่อเหยียบหัวเลพร้อมกับตบไปหลายดอก ต่อด้วยจับเลมากางที่มุม พร้อมตบยอดอกไปอย่างแรง ดังแบบนี้งั้นต้องคอเบิ้ลจัดไปอีกทีสะอื้นทันตาเห็นเลถึงกับทรุด สกอตฮอลตบหัวเลรัวเป็นกลองยาว ต่อด้วยกระหน่ำกระทืบอย่างต่อเนื่อง จนเลสิ้นสภาพ แต่ว่าเลก็ดิ้นหลุดได้รีบไป tag คอนแนนเข้ามา มาแล้วเขามาแล้ว พี่โคนันยอดนักสืบ ห้วยกูชื่อคอนแนนบ่ใช่โคนันรู้จักบอกคอนแนนยอดนักกระทืบ กลับมาที่แมตช์กันต่อ พี่คอนแนนถึงกับอัดแหลกทั้งเควินเนสและสกอตฮอลคอนแนนถีบเนสตกเวทีลงมาหงายเงิบ ด้านบนเหลือสกอตฮอลไม่น้อยหน้าโดนกระทืบล้มทั้งยืนเช่นกัน แต่ทว่าก็ไม่วายโดนเนสกับสกอตฮอลมาเล่นสกปรกลอบทุบหลัง ต่อด้วยใส่ clothesline ดับคาที่สกอตฮอลรีบ tag เควินเนสเข้ามาจับคอนแนนแทงเข้าไปหลายดอก มึงซ่านักเลยโคนัน ก็บอกอยู่ว่ากูชื่อคอนแนน เนสไม่สนใจจะชื่ออะไรก็ช่าง ขอเน้นกระทืบไว้ก่อน เรื่องอื่นไว้ที่หลัง จับมาจัดองศาต่อด้วยศอกอัดหน้าคอนแนนถึงกับทรุดนอนกองสิ้นสภาพ เนสลากคอมาใช้เท้าเหยียบคอ แล้วก็ tag สกอตฮอลเข้ามาต่อ สกอตฮอลสานต่อปณิธานกระทืบคอนแนนอย่างต่อเนื่อง ไม่มีคำว่าปราณี ด้านกรรมการก็มัวแต่คุยกับเล ด้านนี้คอนแนนก็โดนลุมกระทืบแทบดับคาตีนแล้ว ทันใดนั้นคอนแนนขอฮึดสู้สามารถใส่ไอ้สองจิโกไม่ยั้งพี่คอนแนนยอดนักกระทืบของขึ้นแล้วว่าแล้วก็จัดไปต่อยสกอตฮอลล้มทั้งยืนอีกแล้ว ก่อนจะประสานงา clothesline ชนกันดับทั้งคู่ ด้านสกอตฮอลก็รีบไป tag เควินเนสเข้ามา ด้านคอนแนนก็รีบไป tag เลให้เข้ามาเช่นกัน เลมาถึงก็โชว์ท่าเสียว กระโดดสปริงเชือกลงมาอัดทับคอแนส ต่อได้กระทืบถีบย่างหน้าของสกอตฮอลล้มทั้งยืนอย่างไม่ทันตั้งตัว เลก็จัดไปทำการหมุนเตะยอดหน้าของแนสล้มทั้งยืน สกอตฮอลยืนเมาเลยตอนนี้ เลยวิ่งขึ้นไปเหยียบหลังแนส แล้วก็กระโดดถีบยอดหน้าของสกอตฮอลล้มทั้งยืน โดนกันไปทั่วหน้าอย่างเมามัน คอนแนนคันไม้คันมือแล้วเข้ามาต่อยแนสโทษฐานเรียกว่าโคนัน ต่อด้วยตั้งฐานให้เลใส่ท่ายาก ปล่อยจรวดอาศัยเควินแนสถึงกับสุดดับคาที่ ทั้งสองจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ เลกับคอนแนนกระทืบแนสและสกอตฮอลอย่างเดือด แต่ทว่าอ้าวเล็กซ์ลูเกอร์เข้ามาดึงขาของคอนแนนตกเวที นี่มันโกงกันชัดๆด้านบนเหลือเลคนเดียว แต่เลก็สู้สุดชีวิต กระโดดลงมาเล่นงานแนสพร้อมจับกด แต่กรรมการไม่เห็น เพราะมัวแต่สนใจยายเจมิสอลิซาเบธ สกอตฮอลจึงฉวยโอกาสนี้กระทืบหัวเล แล้วก็มาจับใส่ท่าไม้ตาย เลดับคาที่ สกอตฮอลลากเควินเนสมากด แล้วก็ทีอย่างนี้กรรมการดันเห็นชัดเจน รีบเข้ามานับ 1 2 และ 3 เควินเนสกับสกอตฮอลเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้ ด้วยการเล่นตุกติกช่วยกันโกงอย่างเต็มที่แบบหน้าด้านๆ บอกได้คำเดียว เลวยันเงาจริงๆ และตามที่สัญญาคือ Rey Mysterio แพ้จะต้องโดนถอดหน้ากาก ด้านคอนแนนขึ้นมาปลอบใจเพื่อน ด้วยความเป็นลูกผู้ชายคำไหนต้องเป็นคำนั้น ถอดหน้ากากก็ถอด และแล้วเราก็ได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงกันอย่างชัดๆนี่คือการถอดหน้ากากครั้งแรกของ Rey Mysterio ในวงการมวยปล้ำแฟนๆทั่วโลกได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของสุดยอดนักมวยปล้ำที่อยู่ภายใต้หน้ากาก ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตัวของ Rey Mysterio ไม่ได้เต็มใจที่จะถอดหน้ากากในครั้งนี้ด้วย ทั้งหน้าฉากและหลังฉาก ซึ่งดูจากสีหน้าก็รู้แล้ว และนี่ก็คือแมตช์ที่ตำนานนักมวยปล้ำอย่าง Rey Mysterio ได้ถอดหน้ากากเป็นครั้งแรก เผยโฉมหน้าให้คนทั้งโลกได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของเขา และนี่ก็คือหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่แฟนๆมวยปล้ำต้องจดจำ ทางเราจะดีใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเรา สามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานาน ได้กลับมาสนใจและชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง ย้อนรอยแมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์อะไรนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดแมตช์มันๆแบบนี้อีก ถ้าหากอยากสนับสนุนสถานีมวยปล้ำสามารถกดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ